สวัสดีครับ ก็วิดีโอนี้เดี๋ยวผมทำง่ายๆนะครับ มาเป็นเรื่องของลักษณะของการคุยการ ทอล์กนะครับ หรือว่าการพูดจากันมากกว่าในเรื่องของเวลาที่ เพื่อนๆนะครับ หรือว่าใครที่คิดว่ากำลังจะเริ่ม เริ่มเล่นกีตาร์กันนี่เลย และอยากจะซื้อกีตาร์สักตัวหนึ่งมา เริ่มเล่นนะครับ สิ่งแรกที่ควรเตรียมมากที่สุดซื้อจากไหนนะครับ ซื้อจากงบประมาณที่เป็นไปได้ก่อนนะครับ ถ้าท่านไม่รู้เรื่องกีตาร์อะไรเลยนะครับ ก็แนะนำให้ซื้อในงบที่พอประมาณไม่เดือดร้อนนะครับ หรือว่าน้องๆใครที่ยังต้องพึ่งพาพ่อแม่กันอยู่นี่ ก็ ซื้อที่มันพอดีพอดีนะครับ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยกีตาร์เนี่ย ยิ่งแพง เสียงก็จะค่อนข้างดีนะครับ คือได้มาตรฐานตามราคานะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่ากีตาร์ถูกๆที่มีขายเนี่ยตัวละ สามพัน สี่พัน จะใช้ไม่ได้ไม่ใช่นะครับ ซึ่งเวลาที่ผู้เล่นมือใหม่หรือว่าคนที่ยังเล่นไม่เป็นเลยเนี่ย ซื้อมาปุ๊บ นะครับ เราก็ยังไม่รู้ว่ามันเสียงดีแค่ไหน อันดับแรกซื้อให้พอดี อย่าไปซื้อถูกเกิน นะครับ โอ้นี่ถูกมาก เก้าร้อย นะครับ พันสองร้อย นะซื้อมาทิ้งนะครับ อันนี้เรื่องจริง ซื้อก็ซื้อพอประมาณราคาที่แนะนำผมผมแนะนำให้ตั้งแต่ สองพันห้าร้อย นะครับ สองพันห้าร้อย นี่คือบางทีมันมีตัวกีตาร์ไม่มีภาคไฟฟ้าไง ภาคไฟฟ้าก็คือการเสียบต่อเครื่องขยายเสียง นะครับ คนที่โอ้ชอบเสียบไฟฟ้า เสียบตู้แอมนะครับ เสียบออกเครื่องเสียง เล่นที่บ้านนะครับ อย่างเงี้ย อันนี้ก็ต้องซื้อที่มีภาคไฟฟ้า นะครับ มีภาค มีตัวเสียบนะครับ เสียบตู้แอมได้ อันนั้นก็จะราคาสูงขึ้นไปนะครับ ก็จะเป็น สามพัน กว่าบาทขึ้นไป บางที สองพัน กว่าบาทก็มีแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้มีตัวขยาย มี ทางเลือกจาก จีนเยอะนะครับ จีนเขาก็ทำกีตาร์มาขายกันเยอะ ให้เราได้เลือกซื้อเลือกใช้กัน ออย่างที่ผมมีตัวหนึ่งนะครับนะก็ของยี่ห้อเอ็นยา ซื้อมาก็จะประมาณ ประมาณ สี่พัน นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับประมาณ สามพันห้าร้อย หรือว่า สี่พัน กว่าบาทนะครับรวมถุงรวมอะไรแล้วซื้อกีตาร์เนี่ยต้องเผื่อค่าถุงนะ บางทีเราซื้อกีตาร์ สามพันห้าร้อย เตรียมงบไปเลย สามพันห้าร้อย ไปถึงที่ร้านตกใจซื้อถุงอีกสี่ร้อย นะครับอันดับแรกที่ควรเผื่อก็คือเผื่อค่าถุง ค่าสายอะไร นะครับสายเนี่ยมันใช้มันต้องขาดอยู่แล้วแหละเป็นเรื่องธรรมดาถ้ามันจะไม่ขาดยังไงมันก็ต้องขาดหรือว่ามันด้านมัน สุดท้ายเราก็ต้องเปลี่ยนนะครับซื้อสายอะไรก็ซื้อที่ราคาพอดีพอดีครับ อย่างมันก็สตาร์ทชุดอาจจะบางร้านก็มีชุดละร้อย นะครับแพงขึ้นไปเรื่อยๆสี่ห้าร้อยก็อย่างผมผมเนี่ยผมยังใช้ชุดประมาณร้อยกว่าบาทเลย นะครับแต่กีตาร์ผมเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยขาดเราไม่ค่อยได้เล่น ลีดเล่นโซโล่เท่าไหร่มันเลยไม่ค่อยได้มีการดันเหนียวกระชากให้มันขาดง่าย นะครับปีหนึ่งผมเปลี่ยนสองครั้ง อ่าบางคนอาจว่าน่าเกลียดแต่ผมไปเปลี่ยนปีสองครั้งกีตาร์ก็เล่นวันละประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง นะครับเพราะว่าไปเล่น โฟกซองที่เดียว สองที่อย่างเงี้ยครับ บางช่วงก็ไม่ได้ใช้เลยก็ใช้อัดเพลงที่บ้าน นะครับ หรือว่าใช้เล่นทั่วไปอย่างเงี้ยครับ อ้าวมาต่อกันก็ซื้อตามงบประมาณครับ ซื้อเรามี สามพัน ก็ซื้อ สามพัน เผื่อค่าถุงค่าอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ก็ กีตาร์มันจะเพิ่มเรทขึ้นไปเรื่อยๆส่วนใหญ่สำหรับผมคิดนะครับถ้าราคา สามพัน ถึง หกพัน เนี่ย มันจะ แพงต่างกันที่ภาคไฟฟ้า อย่างรุ่นเดียวกันแต่ไม่มีภาคไฟฟ้าอาจจะ สามพัน พอมีภาคไฟฟ้าภาคขยายอาจจะ สามพัน กว่าอย่างเงี้ยนะครับประมาณนี้ นะครับส่วนใหญ่ สามพัน ถึง หกพัน เนี่ยจะอยู่ใกล้เคียงกัน นะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นเกรดที่ไล่ขึ้นไป นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ หกพัน อัพจนถึง หนึ่งหมื่นสองพัน นะนี่ก็เป็นเป็นอีกเกรดหนึ่งใกล้เคียงกัน แล้วก็จะเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง สองหมื่น อ่า สองหมื่น นี่ก็จะมีตัวเลือกเยอะขึ้นหน่อย เหมือนกับซื้อเริ่มซื้อกีตาร์ดีๆล่ะนะครับ กีตาร์สมัยผมเล่นเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีแต่กีตาร์ยามาฮ่า นะครับโอ้เราอยู่บ้านนอกเราคิดว่ายามาฮ่าเนี่ยมัน ที่สุดของ กีตาร์ละนะครับ เห็นกีตาร์เขาเสียงดีเพราะว่าเมื่อก่อนไม่มันมียี่ห้อไม่กี่ยี่ห้อ นะครับเดี๋ยวนี้มันมีกีตาร์เยอะ เลือกซื้อกีตาร์ เลือกซื้อแบบที่เราชอบ ชอบสีเข้มสีจาง ทรงอ่อน นะครับทรงดูดูอ่อนโยนนะครับดูแข็งกร้าวนี่ก็แล้วแต่ดีไซน์ ลองเล่นแล้วลองส่องกระจกดูได้ร้านบางทีบางร้านร้านขายกีตาร์เขาจะมี กระจกให้ดูด้วย body ตัวของกีตาร์เราเนี่ย มันเล็กมันใหญ่ นะครับ ก็เลือกซื้อเอาที่เข้ากับขนาดเรากีตาร์มันทำโค้งมาให้เราวางแขนอยู่แล้วนะครับ ทรง อ่ามันจะมีบางทรงที่เป็นโค้งตรงนี้ครับเขาเรียกว่า cut away cut ตรงนี้ตัดตรงนี้ cut away ตัดไปเพื่อเราเล่นโซโล่เข้าไปติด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 เนี่ยครับอยากจะเล่นข้างใน มันเล่นยากไงเขาเลยทำคำโค้งมาให้เราติชเข้าไปเล่นได้นะครับอันนี้คือ cut away มันมีประโยชน์ตรงเนี่ย หลักๆคือเขาไปเล่นข้างในสองคือสวย มันโค้งแล้วมันบางคนชอบมันสวย นะครับผมเองก็ชอบแต่ว่าตัวนี้ไม่มีตัวที่มีขายไปแล้วนะครับ <laughs> นะครับ ก็มีส่งคัดไว้เลือกแบบที่เราชอบครับบางบางบางยี่ห้อเนี่ย ไม่แพงนะแต่งานดีเขามีมีฝังมุก อันนี้เป็นเปลือกหอยมุก แต่มันจะมีหอยมุกกับหอยอะบาโลนหอยอะบาโลนก็หอยเป๋าฮื้อไง แต่หอยเป๋าฮื้อฝรั่งเขาหรือว่าบ้านเมืองเขาหรือว่าแถบทะเลอีกนู้นนะเขาจะตัวใหญ่แล้วก็ เปลือกมันใหญ่ในความคิดผมนะครับก็เวลาทำมันเอาเขาจะมีทำ inlay เขาเรียกพวกนี้ inlay เหมือนกันตกแต่งกีตาร์บางตัวเนี่ยไม่แพง ล่าสุดผมดูกีตาร์ ยี่ห้อ Nashville นะครับ Nashville ลดราคาตัวประมาณหมื่นหนึ่งอ่ะ เก้าพัน กว่าบาทหมื่นหนึ่ง มี inlay เพียบเลยสวย อ่าดูในรูปนะยังไม่ได้ดูของจริงนะครับ ก็ซื้อตามที่เราชอบตัวเล็กตัวใหญ่ มันจะมีจุดหนึ่งคือเรื่องของคอ คอมันจะมีทรงมัน นะครับ ดูคอกัน ความโค้งลึกมาก นะครับคือโค้งโค้งอย่างเงี้ย เขาจะมีเขาเรียกว่าโค้งเป็นตัว C ตัว C ก็เหมือนอักษร C อะครับบางทีก็เป็นโค้งอีกนะอันดับแรกคือต้องลองจับ จับแล้วมีความรู้สึกว่า happy บางอันมันโค้งมามันก็เข้ากับอุ้งมือมาก จับติชแล้วมันโอ้โอเค จับดูอะไร happy นะจบนะครับเรื่องของ body มันก็แล้วแต่ตัวเราบางคนบางคนตัวใหญ่เหมือนผมมีเพื่อนฝรั่งอะตัวใหญ่แต่ชอบเล่นกีตาร์ยามาฮ่าเล่น เอ พี เอ็กซ์ เราเล่นมาพอดีแต่เขาเล่นอะตัว เขาตัวใหญ่กีตาร์เลยดูตัวเล็กไปนะครับ ตัวเล็กไปกว่าเขานะครับไม่ได้เล็กใช้ไม่ได้เล็กไปนี่คือเล็กเล็กไปกว่าการเปรียบเทียบปกติของคนเล่นกีตาร์ นะครับ ก็เลือก ตัวให้มันเหมาะสมกับเรา ถ้าบางคนตัวเล็กแต่ชอบตัวใหญ่ก็ไม่เป็นไร นะครับเล่นไปเล่นไปเนี่ยมันเข้ากับ body เราเองมันจะชินเอง แต่ว่าลองส่องกระจกดูก็แล้วกัน นะครับว่าเอ๊ะเล่นแล้วมันดูเท่หรือเปล่า นะครับ เรื่องของคอนี่ก็สำคัญแล้วก็ดีไซน์ก็แล้วแต่ครับ อันนี้ก็เลือกตามดีไซน์ ผมแนะนำให้เลือกซื้อจากร้านกีตาร์ใกล้บ้านก่อนคือผมไปปุ๊บมันเห็นของไง เสียเวลาไปเดินหน่อย กีตาร์มันเห็นของ บางทีเราสั่งออนไลน์ อยู่ในรูปเนี่ยมันเป็นอีกอย่างดูรีวิวแล้วก็อีกอย่างมันไม่ได้จับไง กีตาร์มันต้องไปจับไปเห็นของ ชอบแล้วก็โอเคหรือว่าซื้อจากเจ้าที่ไว้ใจได้จริงๆหาพี่ลองเสียงส่งคลิปมาให้ดูหน่อยโอเคเดี๋ยวผมอัดให้ ส่งมาในทางเฟซทางไลน์ ส่งรีวิวมาให้ดูหน่อยอ่าเดี๋ยวส่งให้ บางร้านเขาบริการดีก็อุดหนุนเขาได้แต่สิ่งที่สำคัญใน ในการซื้อออนไลน์ก็คือเรื่องของการจัดส่ง นะครับผมมีกีตาร์ตัวหนึ่งแตกแตกมาจากการขนส่ง นะครับแล้วบริษัทเขาไม่รับเพราะว่าเขาบอกว่าเราซื้อกีตาร์มือสองเขาไม่รับผิดชอบ นะครับลองเช็คเรื่องของการขนส่งแต่ละร้านการแพ็ค ของร้านที่เขาส่งมานะครับว่าเขาจะส่งมา จากบริษัทไหน บางบริษัทเนี่ยเขามีประกันให้ถ้ากีตาร์เราแต่บางคนซื้อกีตาร์แพงๆผมส่งเคยส่งกีตาร์ไปซ่อม กับรุ่นพี่ต่างจังหวัดผมส่งไปรษณีย์ ค่าส่งดูแพงหน่อยแต่ไปรษณีย์มีประกันนะครับทำประกันเหมือนประกันการขนส่งเนี่ย ก็ผมทำประกันคุ้มครองไปหมื่นหนึ่งคือถ้ากีตาร์เราเสีย ซ่อม แปดพัน ใช่ไหมเราไปเบิกที่ไปรษณีย์ได้เลยอย่างเงี้ยครับ ส่งไปรษณีย์ก็ดีอย่างนะครับ อ่านะครับในเรื่องของการเลือกซื้อกีตาร์เบื้องต้นก็เป็นลักษณะนี้เลือกซื้อแบบที่เราชอบครับชอบแบบไหนก็ซื้อแบบนั้นดีที่สุดกีตาร์มันมันเยอะมากเดี๋ยวนี้ นะครับยิ่งร้านขายยิ่งเยอะเลยแต่ว่าอันดับแรกดูร้านใกล้บ้าน นะครับเตรียมเงินเลยอ่าช้อนมี สามพัน ใช่ไหม สามพัน ใจเย็นๆช่วงเดือนนี้ศึกษาก่อน นะครับรอได้รอหน่อยแต่ว่าอาทิตย์เนี้ยศึกษาก่อนแล้วก็เก็บตังค์ซื้อกระเป๋า งั้นเงินค่ากระเป๋าก็จะหายไปแต่ว่าระหว่างที่ศึกษาพยายามเก็บก่อน มันไม่มีคำว่าตัวเดียวจบนะครับ ถ้าซื้อกีตาร์ตอนแรกเนี่ยอย่าเพิ่งไปซื้อแพงเกิน เฮ้ยซื้อดีๆไปเลยตัวเดียวจบไม่ใช่นะครับบางคนซื้อมาซะแพงเลย สามสี่หมื่นซื้อมาไม่เล่นละเฉยหยุดเฉยซื้อแบบทรงที่เราชอบอะ พอเล่นแล้วมัน happy เฮ้ยส่องกระจกเท่เว้ย นะครับน่าน่าเล่นอ่าส่องกระจกแล้วดูดี เล่นอย่างเงี้ยอ่าถ่ายรูปลงเฟซอ่าถ่ายรูปแล้วสวยอ่ะกีตาร์บางตัวไม่ไม่ได้แพงแต่ถ่ายรูปแล้วสวยของผมเนี่ยมันถ่ายรูปแล้วมันไม่สวย เล่นเล่นธรรมดามันก็ไม่สวย เลือกซื้อกีตาร์ก็เลือกซื้อแบบตามใจเราครับชอบแบบไหนก็ซื้อแบบนั้นนะครับซื้อร้านใกล้บ้านนะครับส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบที่เนื้องาน ผมชอบรายละเอียดเรื่องของมุกการมีฝัง ฝังมุกเนี่ยฝังดอทนะครับเนี่ยเนี่ยเรา เมื่อกีตาร์บางตัวไม่แพงอ่ะเหมือนผมคุยเรื่องของกีตาร์ Nashville เมื่อกี้ มันไม่แพงแต่มันมีรายละเอียดงาน เมื่อก่อนผมจะชอบแนะนำให้ไปซื้อกีตาร์ Crafter เพราะในราคาหมื่นเท่ากันเนี่ยเราซื้อกีตาร์บางยี่ห้อเขาก็เป็นทรงเหมือนกันหมดเลย เมื่อไหร่ก็ทรงเนี่ยเมื่อไหร่ก็ทรงเนี่ย แต่บางยี่ห้อเนี่ยเราหยิบเงินไปราคาเท่ากัน แปดพัน หมื่นหนึ่งแต่เขามี แบบให้เลือก สิบ ยี่สิบ แบบอ่ะ อ่าเราเลือกดีไซน์ดีกว่านะครับพอเล่นแล้วมันสวยไง ส่องกระจกดูดี happy เออแล้วเล่นแล้วบันเทิงใจมันก็ใกล้เคียงกันหมดวันข้างหน้าเดี๋ยวเล่นไปเริ่มรู้ละว่าต้องเล่นยังไงเสียงดีแค่ไหนเออนะครับ กีตาร์นี่มันสุดทางแต่แค่นี้จริงๆนะครับก็ค่อยเปลี่ยน เปลี่ยนก็หลักการเดิมครับแต่ว่าเปลี่ยนในที่มันดีขึ้นนะไม่ใช่ซื้อกีตาร์ให้มันห่วยลง นะครับถ้าเปลี่ยนก็เปลี่ยนกีตาร์ดีขึ้นถ้า ยังไม่เปลี่ยนก็ใช้ตัวเดิมไปเรื่อยๆอย่าไปเปลี่ยนกีตาร์ที่มันถูกลงแล้วก็คุณภาพแย่ลงนะครับ บางคนซื้อหลายๆตัวอย่างผมผมก็มีหลายๆตัวครับเลือกใช้ตามการใช้งาน นะครับ เล่นกีตาร์เพลิน อย่างผมสอนไปบางทีผมก็เผลอเล่น เรื่อยเปื่อยนะครับ ไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านชอบเล่นอ่ะ เนี่ยเล่นกีตาร์เล่นตอบสนองตัวเองครับ สิ่งสำคัญที่สุดคือการ set up สำหรับคนที่ ซื้อกีตาร์ นะครับ ซื้อกีตาร์หรือว่ากำลังจะเล่นกีตาร์เนี่ยให้ร้าน set up มาเลย เนี่ยอันดับแรกคือการตั้งคอ อ่ากีตาร์ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้จะมีเหล็กขันคอที่เป็นเฉพาะของตัวเอง ข้างในเนี่ยมันจะมีเหล็กที่มันเป็นเกลียวหัวท้าย สำหรับขันตรงนี้จะมีบล็อก ตัวเมีย หกเหลี่ยม อยู่ข้างใน กีตาร์ที่มีบล็อกรูเสียบหกเหลี่ยมจากตรงนี้ อ๋อ ผมอัดแค่นี้เห็นไหมมันจะมีรูอยู่เห็นไหมครับ รูใต้ตรงนี้นะ เราดูใต้ตรงนี้อันนี้มันจะเป็นรูที่เสียบบล็อกหกเหลี่ยม นะครับ ให้ร้านเขาขัน ถ้าผมมาปุ๊บไปเจอร้านผมบอกโอ้เดี๋ยวพี่ฝนหย่องฝน นัดให้สองตัวนี้อย่าเพิ่งไปยุ่ง เนี่ยครับดูตรงนี้ saddle หย่อง กับ nut อย่าเพิ่งไปยุ่งอันดับแรกคือตั้งคอก่อน ก็ให้ทางร้านเขาตั้งนะครับเขาเรียกว่า ตั้งคอมาก่อนนะครับก็จากเหล็กขันคอ ด้านในตรงนี้นะครับก็จะมีบล็อกหกเหลี่ยม ใช้ขันเข้าไปนะครับอันดับแรกสิ่งที่อย่าไปยุ่งก็คือเรื่องของ nut นะครับกับ saddle นะครับ ขออนุญาตตัดต่อนิดนึงนะครับเมื่อกี้ลูกมาเรียกนะครับเลยต้องหยุดไป นะครับคุยกันต่อนะครับ nut กับ saddle นี้อย่าเพิ่งไปยุ่งอันดับแรกตั้งตัวนี้ก่อน ตรงนี้พอขันแล้วมันจะมีมีความตึงพอเรากีตาร์ไม่ใส่สายเนี่ยคอมันจะอยู่ในระยะปกติ ใส่สายก็เหมือนกับขึงลวดหกเส้นตึงให้มันแอนขึ้นไปมันก็จะแอนขึ้นไปตามธรรมชาติเนี่ยนะครับ พอแอนขึ้นไปตามธรรมชาติมันก็สูงขึ้นไงเพราะถูกดึงจากสายทั้งหกสาย นะครับก็ใส่สายพอประมาณแล้วก็ตั้งคอก่อนแล้วพอเราได้ความสูง ที่ถูกถูกใจแล้วเนี่ยค่อยมาแต่ง saddle เนี่ยให้เป็นตามความชอบบางคน ถ้ามันต่ำมากเสียงมันจะไม่ค่อยออกไม่ค่อยพุ่งเท่าไหร่นะครับ ทุกส่วนของกีตาร์นี่มีผลต่อเสียงหมดเลย พอคราวนี้พอแต่ง saddle อย่างผมเนี่ยผมชอบหน้าโค้งนิดนึง เอาติดมาจากกีตาร์ไฟฟ้า ผมก็จะแต่ง ตั้งคอเสร็จผมก็จะแต่งเนี่ยแต่งร่องอันนี้นิดนึงให้ได้ความสูงแบบที่เราชอบพอประมาณ กดง่ายกดยากอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เรื่องของตัวนี้ที่จริงเนี่ยถ้า คอมันสมบูรณ์แล้วเนี่ย saddle แทบจะไม่ต้องยุ่งเลย ยิ่งฝนต่ำลงต่ำมากเท่าไหร่เสียงจะไม่ค่อยออกนะครับ ผมเคยคุยกับลุงช่างคนหนึ่งเขาบอกว่ามันต้องได้ระยะองศา ที่มันขนานนะครับดีๆเนี่ยแหละครับ ให้ที่ร้านเนี่ย set up มาเลยเรามาทำเองเนี่ยบางทีเสียเวลาไงสำหรับบางคนไม่ไม่รู้จักกีตาร์ ทำไม่เป็นอย่างนี้นะอาจจะคุยกันแบบนี้โอ้งงอะไรวะ พี่นี่พูดอะไรไอ้นี่พูดอะไรวะนี่ครับ ก็ ให้ร้านเขาตั้งมาให้เลยถ้าร้านเขาบอกว่าพี่ขอเพิ่มสองร้อยนะ ค่าช่างจ่ายไปเลยไม่ต้องเป็นปัญหาแต่ตั้งแล้วต้องดีนะกดแล้วไม่ไม่สูงเกินเพราะว่ากีตาร์ทุกตัวเนี่ยจะมีระยะเขาเรียกว่าระยะมาจากโรงงาน นะครับจากโรงงานที่มาเนี่ยเขาจะตั้งแบบปานกลาง ให้ผู้เล่นไปตั้งตั้ง touching ตั้งความสูงต่างๆเนี่ยให้ได้ในระยะแบบที่คนเล่นชอบนะครับ นะครับพอซื้อแล้วก็ตั้ง กลับมาแล้วก็หัดเล่นนะครับมาดูไปตามเลสซันของผมก็ได้นะครับหัดไปทีละบทนะครับ ก็ระหว่างที่ คุยกันในวิดีโอเนี่ยผมก็ก็อัดวิดีโอต่อไปเรื่อยๆนะครับซึ่งมือซ้ายของผมก็จะพูดถึงมือซ้าย ก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะพูดถึงมือขวานะครับท่านก็ดูซ้ายขวาสลับกันไปนะครับเพื่อนๆก็ดูกันไป ครับ เดี๋ยวผมไว้แค่นี้ก่อนนะครับพอดีเมื่อกี้ลูกมาเรียกงงไปเลยนะครับกำลังคุยเพลินๆ ขาดตกบกพร่องยังไงก็ ทักมาถามเขียนมาใต้คอมเมนต์ได้นะครับอันไหนผมตอบให้ได้ผมก็จะมาตอบให้กันแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการเล่นกีตาร์เยอะๆนะครับ เจอกันวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ